สลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ซุปปีกไก่บนสไตล์กำปง เป็นเมนูของคนชายแดนใต้ บอกได้เลยว่าอร่อยเผ็ดเปรี้ยว ได้ซดน้ำร้อนๆรับรองคล่องคอเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วอย่ารอช้าไปเริ่มทำกันเลย นำตะไคร้มาหั่นเฉียง นำข่ามาหั่นเป็นแว่น จากนั้นนำข่ามาตำ ตามด้วยตะไคร้ ตำให้พอหยาบ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน นำหอมแดงมาตำให้พอหยาบ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ตามด้วยกระเทียมนำมาตำให้พอหยาบ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ตั้งหม้อเปิดไฟใส่น้ำมันลงไปในหม้อ ตามด้วยหอมแดง ผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นตามด้วยตะไคร้ ข่า ผัดให้มีกลิ่นหอม พอส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วใส่ไก่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือผัดให้ไก่สุกเลยค่ะ พอไก่สุกได้ที่แล้วใส่น้ำลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นรอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วใส่เครื่องซุป2ซองลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปิดเตา จัดใส่จานได้เลยค่ะ โรยด้วยพริก บีบมะนาวลงไปเล็กน้อย เพื่อความเปรี้ยวแซ่บ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยกับซุปปีกไก่บนสไตล์กำปง ลองทำตามกันดูนะ